สวัสดีค่ะท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยสวัสดีเด้อค่ะเด้อสวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ FC ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อ อ้าวท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ตามต่อกันเลยเนาะค่ะเนาะสำหรับฮานอยมัดรวมท่านผู้ชม ฮานอยมัดรวมเมื่อวานนี้หลุดเด้อค่ะเด้อแอดมินหนูน้อยขอโทษคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ FC ทุกทุกท่าน เนาะค่ะเนาะ อ่ะท่านผู้ชมสำหรับแนวทางฮานอย หลุด มื้อนี้ เบิ่งไปก่อนเด้อค่ะเด้อท่านผู้ชม ยันอีพ่ออีแม่เสียเงินท่านผู้ชม ถ้าแนวทางเขาแล้วค่อยลงทุนเด้อค่ะเด้อ สำหรับมื้อนี้เบิ่งไปก่อนเด้อค่ะเด้อ เอ้ามื้อวานนี้ท่านผู้ชม แนวทางฮานอยมัดรวมหลุด เหล็กเด่นบอหลุดเด้อท่านผู้ชม เด่น5กับ6เนี่ยท่านผู้ชม แต่ว่าบ่มีคู่จับเด้อท่านผู้ชม เด่น5และ6วิ่ง6รูด6นะคะเนาะ5กับ6ก็มาแต่ว่า บ่มีคู่จับท่านผู้ชม เอาสู่กันต่อไปท่านผู้ชม สำหรับแนวทางฮานอยมื้อนี้เบิ่งทางไปก่อนเด้อค่ะเด้อเพราะว่าแนวทางฮานอยตารางนี้ เคยหลุด3มื้อติดเด้อท่านผู้ชมเคยหลุดติดกัน3วันติดเด้อท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่รอให้แนวทางเขาก่อนค่อยลงทุนนะคะเนาะถ้าแนวทางเขาแล้วลุยยาวๆเลยท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชม เมื่อวานนี้ ท่านใดโชคหมานลาวพัฒนาแน่ท่านผู้ชม ลาวพัฒนา ดึงตัวเจาะเน้นออกมาบ่ถือท่านผู้ชม เจาะเก้าคู่แล้วก็เน้น3คู่งบหน่อย เจาะบ่ถือท่านผู้ชม เป็นจังใดน้อท่านผู้ชมลาวพัฒนานี่เจาะบ่ได้ สิมันแต่15คู่วินนี่บ่ท่านผู้ชม เข้าในชุดเต็มเด้อท่านผู้ชมลาวพัฒนา ท่านใดถึกดีใจนำท่านผู้ชมเลขเด่น13งวดติดหลุด1งวดเด้อท่านผู้ชมอย่าเผลออย่าพลาดเลขเด่นลาวพัฒนา3ตัวนี่ท่านผู้ชม เข้า95ท่านผู้ชม95 45ข้างบนออก545ข้างล่าง95ไปข้างล่างพร้อมท่านผู้ชมโชคหมานกันบ่น้ออีพ่ออีแม่ลาวพัฒนาเอาท่านผู้ชมลาวพัฒนางวดหน้าตามต่อนะคะเนาะลาวพัฒนากำลังเดินดีเด้อท่านผู้ชม เลขเด่น13งวดติดหลุด1งวดสำหรับเลขติดนี่แอดมินจับให้ งวดนี้ก็คือเป็นงวดที่3 3งวดติดแอดมินเริ่มจับให้4งวดแต่ว่า งวดแรกบ่เข้าเด้อท่านผู้ชม เข้า3งวดติดก็คือเมื่อวานนี้ท่านผู้ชมเอ้าท่านผู้ชมงวดหน้าตามตอนลาวพัฒนากำลังปังเด้อค่ะเด้อ15คู่วินนี่ ไปกลับบนรางบ่ขาดทุนเด้อท่านผู้ชมขนาดฮานอยมัดรวม3รอบ อีพออีแม่ก็ยังไปได้เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าแอดมินก็อยากจะตัดให้ หน่อยลงคือกันล่ะท่านผู้ชมแต่ว่า เฮ็ดบ่ได้ท่านผู้ชม ตัดออกมาแล้วเฮ็ดบ่ได้ สิเอาอีกอยู่บ่ท่านผู้ชมครูตัดบ่เข้าแหมท่านผู้ชม อ่ะแอดมินหน่อยก็สิพยายามตัดให้ ได้เด้อท่านผู้ชมงวดหน้าสู่ต่อคือเก่าเนาะค่ะเนาะ หากท่านใดที่โชคมาอนุว่าในดีใจนำเด้อค่ะเด้อลาวพัฒนา เลขเด่นเนี่ยท่านผู้ชม เด่น3ตัวบนล่างอย่าเผลออย่าพลาดนะคะ13งวดติดแล้ว หลุด1งวดนะคะเนาะเข้า12งวด หลุด1งวด ว่างมา ให้มา13งวดนะท่านผู้ชม บ่แม่นให้มา13งวดท่านผู้ชมเริ่มว่าง วันที่22แต่ว่า สถิติ13งวดหลุดงวดหนึ่ง เด้อท่านผู้ชมแอดมินบอกผิด อ่ะสำหรับคลิปนี้ตามต่อฮานอยมัดรวม ท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมแอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องน้ำในเด้อค่ะเด้อตอนนี้แอดมินก็ อัดคลิปฮานอย เที่ยงคืนแล้วล่ะท่านผู้ชม5 ทุ่มเที่ยงคืนแล้วล่ะ แอดมินหน่อยนอนเด้อเด้อท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ ปล่อยให้มื้ออื่นเช้า เด้อค่ะเด้อมื้ออื่นเช้าพอกันท่านผู้ชม เอามาเบิ่งแนวทางกันต่อเลยเนาะค่ะเนาะแนวทางเลขฮานอยมัดรวมประจำงวดวันที่9เมษายน2567เลขเด่นจับวินนะคะ คาดว่าสิบ่เขียนผิดเด้อท่านผู้ชมมื้อนี้อัดคลิปดึก896 745เลขเด่นจับวินนะคะ8 9 6 7 4 5เด่น8และ9สมมติมดท่านผู้ชมแอดมินหน่อยก็เลยได้เขียนใส่กระดาษ A4 ปกติแอดมินจะบ่ค่อยเขียนใส่กระดาษ A4 เด้อท่านผู้ชม มันบ่ค่อยถนัดแหมท่านผู้ชมเขียนฮานอยรัฐบาลไทย ก็บ่ถนัดคือกันท่านผู้ชม ก็สิหัดเขียนใส่กระดาษ A4 แต่ว่าแอดมินหน่อยบ่ค่อยถนัดเขียนใส่กระดาษ A4 เด้อท่านผู้ชม มันบ่มีเส้นขีดแหมท่านผู้ชมมันเขียนตัวเลขบ่งามแหมท่านผู้ชม แอดมินบ่มักกระดาษ A4 15คู่วินนะคะ89 86 87 84 85 96 97 94 95 67 64 65เดี๋ยวแอดมินหน่อยขออนุญาตเขียนแป๊บหนึ่งเด้อท่านผู้ชม 74 75และ45นะคะ คุณพ่อคุณแม่จอบซ่อมมังกรเด้อค่ะเด้อสำหรับฮานอยมัดรวมล่อให้ตัวเลขเขาก่อนท่านผู้ชม ค่อยลงทุนนะคะเนาะ แต่ว่าเลขเด่น2ตัวเนี่ยท่านผู้ชมมาแน่นอนอย่างน้อย1ตัวนะคะแต่ว่า15ผู้วินสิมาบอนันบรูเพราะว่า แนวทางเคยหลุด3วันติดเด้อค่ะเด้อแนวทางแอดมินเคยหลุด3มื้อติดท่านผู้ชม เด่น8และ9วิ่ง9รูด9นะคะ6คู่เด่นเน้นเจาะ8 9 9 6 9 7 9 4 9 5และ65นะคะเอา คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเอาท่านผู้ชมไว้ทะเบิงเป็นแนวทางนะคะเด้อ ต่อไปจะเป็นชุด3ตัว3ตัว20คู่ถ้าเลขในตารางมามีให้เห็นแน่นอน1คู่นะคะ เว้าลิ้นพันกันละท่านผู้ชมบ่แม่นแอดมินน้อยง่วงนอนละบ่ เอาคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเอาด้วยค่ะเด้อ สั่งสบู่ยาสีฟัน 0926325513 นะคะโมโนสกัดจากเห็ดหลินจือปลาจากทะเลและเมล็ดองุ่นนะคะ ช่วยบำรุงสายตาและผิวพรรณให้สว่างกระจ่างใสขาวชะงุ้มสกัดจากเถาวัลย์เปรียง3ชนิดนะคะเถาวัลย์เปรียงสกัดเถาเอ็นอ่อนสกัดและเถาเมื่อยสกัดนะคะ ยาสีฟันท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากปวดเหงือกปวดฟันปากเป็นแผลปากร้อนในบ่อยๆเด้อค่ะเด้อโทรมาสั่งยาสีฟันนำแอดมินไปลองใส่ท่านผู้ชมยาสีฟัน สกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้เด้อค่ะเด้อ ช่วยบรรเทาอาการทางช่องปากได้ดีมากๆเลยนะคะทางช่องแอดมินกะเทิงให้แนวทางเทิงขาย สินค้าไปนำเด้อท่านผู้ชมหากท่านใดที่สนใจสินค้าก็อย่าลืมโทรมาสั่งมาอุดหนุนเด้อค่ะเด้อ สำหรับสบู่น่าจะเป็นหลังสงกรานต์พุ่นละท่านผู้ชม เพราะว่าวันที่12นี่ขนส่งเพิ่นก็ปิดแล้วเด้อท่านผู้ชม หากท่านใดที่ อยากจะได้กาแฟยาสีฟันตอนนี้ ฝ่าวโทรมาสั่งเลยค่ะเด้อวันที่ 12 นี้ขนส่งปิดนะคะ ปิดจนสงกรานต์แล้วเลยท่านผู้ชม ปิด 5 วันเด้อค่ะเด้อ4 วัน 5 วันนี่แหละท่านผู้ชม เริ่มปิด 12 13 14 15 เปิดอีกทีวันที่ 16 เด้อท่านผู้ชม อ่ะคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อสำหรับชุด 3 ตัวท่านผู้ชม 3 ตัว 20 คู่ ถ้าเลขในตารางมามีให้เห็นแน่นอน 1 คู่นะคะ เอาสุดท้ายแล้วท่านผู้ชม แอดมินหนูหน่อย ขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามรับชมเด้อค่ะเด้อขอให้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงโชคดีทุกท่าน พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ